ครับ วันนี้เราก็มา โรยเชื้อกันนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ นะครับ อบไอ้น้ำเรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้ก็มา ทำการโรยเชื้อครับ นะครับ เชื้อที่ผมใช้ นะครับ ก็จะใช้อยู่ชั้นละสี่ก้อนนะครับ ชั้นของผมก็ ชั้นละห้าตารางเมตร นะครับ กว้างหนึ่งเมตร นะครับ ยาวห้าเมตร นะครับ ก็ใช้เชื้ออยู่สี่ก้อน นะครับ ก็รถนี้นะครับห้องนี้ ใช้ตัวเดียวนะครับ เหลืออีกสองห้องที่เป็น ทลายปาล์มโปะนะครับก็จะใช้สองตัวผสมกัน นะครับ ก็จะอบพรุ่งนี้นะครับ ในส่วนของห้อง ทลายปาล์มโปะ นะครับ ก็โรยเชื้อก็ไม่มีอะไรครับ หว่านให้ทั่วนะครับ ไม่บางแล้วก็ไม่หนาเกินไปนะครับถ้า เคยใช้อยู่ก็จะ พอดีนะครับ ในส่วนของเชื้อสี่ก้อน ถามว่าช่วงนี้นะครับก็ ดูแลยากหน่อยนึงนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ก็คือร้อนตับแตกเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะบ่มเส้นใยไปสามคืนนะครับ ประมาณนะครับเพราะว่า อากาศ ร้อนเนี่ยเส้นใยเขาจะเดินไวนะครับ ยิ่งถ้าใช้เชื้อที่ แก่นะครับหรือว่า พอดีนะครับ วันที่เขา เดินเต็มก้อนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ บ่มเส้นใย สามหรือสี่วันนะครับก็ มาดูเส้นใยกันอีกทีนี้นะครับ หลังจากผ่านไป สามถึง สี่คืนแล้วนะครับแล้วค่อยมาตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราจะตัดใยช่วง กี่คืนนะครับ แต่ก็ถ้า ช่วงนี้ถ้ามาตรฐานนะครับก็น่าจะเป็นสักสามคืนเท่านั้นนะครับน่าจะพอแล้วนะครับ ค่อยมาเปิดดูเส้นใย ก่อนวันตัดใยอีกทีหนึ่ง ครับเพราะว่าในส่วนของผมเนี่ย ก่อนตัดใยหนึ่งวันนะครับจะต้องมาเปิด ระบายอากาศนะครับ ให้เส้นใยเขาได้ ปรับสภาพก่อนนะครับ หนึ่งวันนะครับ แล้วอีกวันรุ่งขึ้น นะครับ ก็ค่อยมาทำการตัดใย นะครับ ก็นะครับ โรยเชื้อก็อย่างที่บอกแล้วนะครับ ปริมาณก็จะมาตรฐานนะครับว่า ใช้กี่ก้อนนะครับอย่างของผมก็อย่างที่บอกนะครับ พื้นที่ห้าตารางเมตรต่อชั้นนะครับ ก็จะใช้เชื้ออยู่สี่ก้อนนะครับ ถ้าเป็น สองตัวผสมกันก็ ตัวละสองก้อนนะครับ เดี๋ยววันนี้ได้ตัวเดียวนะครับ ก็ใช้ตัวเดียวเลยนะครับสี่ก้อน ก็ เชื้อนะครับก็ มีอยู่สามนะครับตัวนะครับ ที่แบ่งกันตาม ที่เคยไล่ไปนะครับก็ นะครับ เป็นเชื้อหนักเชื้อเบานะครับ แล้วก็เชื้อที่ปานกลางนะครับ เชื้อหนักนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับ หน้าร้อนนะครับ นี่ครับอย่างหน้านี้ครับ เหมาะสำหรับที่จะใช้เชื้อ หนักนะครับ ถ้าเป็นเชื้อเบานะครับก็จะ เหมาะสำหรับ หน้าร้อน หน้าหนาวนะครับเออหน้าหนาวนะครับเชื้อเบาก็หน้าหนาวนะครับเพราะว่าเขาจะ โตไวนะครับ เชื้อหนักเนี่ยเขาจะ ช้านะครับเพราะฉะนั้นก็ เหมาะสำหรับหน้าร้อนนี่นะครับให้เขาช้าๆหน่อยนะครับให้ใช้เชื้อหนักหน่อย แต่เราก็ สายพันธุ์เราก็แยกไม่ได้นะครับว่า หนักเบา ถ้าผู้ผลิตไม่บอกนะครับ ครับหลังจากเราโรยเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาสเปรย์น้ำนะครับ ลดเชื้อเขาอีกทีนึงนะครับ นะครับก็ ไม่ต้องชุ่มนะครับแค่ พอให้เชื้อเขาได้ ยึดติดกับวัสดุเพาะนะครับ สเปรย์นะครับ ให้ตัว เนื้อ ของเชื้อนะครับเขา ติดกับวัสดุเพาะก็คือทลายปาล์มนั่นแหละครับ เพื่อจะได้เส้นใยเขาจะได้เดินหาอาหารได้นะครับ การสเปรย์น้ำหลังจากโรยเชื้อก็ช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ให้ เส้นใยเขาแห้งนะครับตอนที่เขา เดิน หาอาหารนะครับสะสมเส้นใย นะครับ กับ ก็ประมาณนี้นะครับขั้นตอนการโรยเชื้อนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของ ฟาร์มเศรษฐีเห็ดฟางด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับครับสวัสดีครับ